สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นข่าวดังค่ะ เลขเด็ดขายเกลี้ยง แม่ค้าถูกทุกงวด ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ไอ้ไข่พ่อท่านเทิ่มค่ะ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า แม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่วัดสามะเกียง ตำบลสามลานราช อำเภอสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ มีการเปิดเผยว่าเลขที่ขายดีงวดนี้ และเลขที่หายากมากๆ นั่นก็คือ สองแปดแปดสอง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ห้าเก้าเก้าห้า แปดเก้า และ เก้าแปด และ เก้าศูนย์สี่ ค่ะ มีประชาชนแห่ถามและซื้อกันหมดเกลี้ยงตั้งแต่วันที่สลากกินแบ่งออกมาจำหน่าย ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ที่ผ่านมาแล้วค่ะ บางรายก็มีการสั่งจองไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ตนเองก็ได้เก็บไว้ลุ้นด้วยเช่นกัน เพราะว่าเลข สองแปดแปดสอง เป็นบ้านเลขที่ของตน และที่ผ่านมาตนก็ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวด อย่างงวดล่าสุดก็ได้หลายหมื่นบาท ตนเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็เก็บไว้ลุ้นเองทุกงวดอยู่แล้วค่ะ และมีการขอพรไอ้ไข่พ่อท่านเทิ่ม และขอพรท้าวเวสสุวรรณที่วัดสันมะเกียงแห่งนี้ทุกวัน จึงได้ให้โชคมาตลอด ตั้งแต่ตั้งแผงภายในวัดแห่งนี้ค่ะ ส่วนนักธุรกิจหญิงรายหนึ่งที่บอกว่ามาแก้บนถวายเครื่องไทยธรรมและปัจจัยแด่พระสงฆ์ที่ได้มาขอพรไอ้ไข่วัดสันมะเกียงได้สมหวัง ลูกหนี้ก็คืนเงินเรียบร้อย มีการขอพรต่อเพราะว่าใกล้สิ้นเดือน จุดธูปเลขเด็ดพร้อมกับถวายประทัดหมื่นนัด ได้หางเลขประทัดคือ หกเก้าสาม กับ เจ็ดห้า และแน่นอนค่ะว่าจะนำไปซื้อลอตเตอรี่ที่กำลังจะออกในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ต่อไปสำหรับไอ้ไข่พ่อท่านเทิ่ม อัญเชิญมาจากวัดสะสี่มุมจังหวัดนครศรีธรรมราช มาให้ศรัทธาประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ ได้กราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ ให้ได้สำเร็จหน้าที่การงานค้าขายประกอบธุรกิจธุรกรรมต่างๆราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นขายที่ดิน บางรายมีลูกหนี้มาใช้หนี้ได้อย่างไม่คาดคิด เสียงประทัดจากการแก้บนไม่เคยจางหาย น้ำแดงดอกดาวเรือง ชุดทหารของเล่น ก็จะมีประชาชนเดินทางมาเข้าถวายแก้บนนำของมากราบไหว้อยู่เป็นประจำค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆจากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ